สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทรา วันนี้จะมาแนะนำหัวข้อเรื่องวิธีติดป้ายพานพุ่มค่ะ ในบางงานนั้นพานพุ่มก็จะมีการติดป้ายประจำพระองค์นะคะ อุปกรณ์ก็คือปืนกาวค่ะ เมื่อกาวร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็ติดไปที่หลังป้ายค่ะ จากนั้นก็กดไปเบาๆนะคะ หรือใช้วิธีติดบางส่วนของป้าย แล้วเล็มๆขอบๆของป้ายได้ค่ะ จากนั้นกดให้เรียบทั้งสองด้านติดให้เท่ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สนใจสินค้าพานพุ่มประจำพระองค์ต่างๆ ติดต่อได้ที่ร้านสะพานบุญรามอินทราค่ะ ไลน์ แอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า หรือดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ขอบคุณที่รับชมและติดตาม สวัสดีค่ะ